นี่ครับ เมนูปลาเผาครับ
กาดหอมหมด นี่อย่าง
ครับ
กรอบเลย
อาหารแรงครับมื้อนี้
ถือบ่ได้เลยตัวนี้ ของหมอดเนี่ย ตุรุดตุรุดตุรุดเลย
สุดยอดครับเมนูปลาเผา ของพี่สิงห์
ปลาใส่ขนมจีนใส่
ครับ
เอาผักใส่นี่แล้วแหน่ใส่เข้าไป
ครับ อืม
นี่
เต็มคำ
ริมค่ำตาเหลือกอีกเนี่ย
ครับ
กินปลาเผามันต้องแบบนี้ละ
ครับ พิซซ่ายัดไส้
นี่
พิซซ่าอีสาน
ตักน้ำจิ้มราดเลย
อืม
ราดน้ำจิ้มเข้าไป
ครับ
มา
อืมครับ เยี่ยม <laughs> ครับ วันนี้พี่สิงห์พากินปลาเผาครับ หลังจากเลิกงานตอนแรก ทำเมนูปลาเผากินครับ มาครับพี่น้อง
อืม ไข่ปลาไข่มอด
<laughs> อันนี้เขายัดเอ่อตะไคร้ใส่ท้องให้มันหอม เดี๋ยวกับเนื้อปลา กินแซ่บบรรยากาศยามมื้อแลง ครับห้าโมง ครึ่งครับประมาณนี้ครับ เลิกงานแล้วก็มาหา กับข้าวกับน้ำกินครับ
พันหมูกระแทกไว้พันว่า
ครับ
หมูสามสันมาเห็ดที่เป็น
อย่าสักปลาเผาครับ
เห็นในยู ยูทูบเป็นกินนะ
เออหมูลวก
เอาสามสันมาลวกแล้วก็กินนึกแบบนี้ใส่ขนมจีนใส่น้ำจิ้มแบบนี้
นี่ถั่วงอกครับเนี่ย
น่ากินเนี่ย
มันสิมัน
มาครับ เขา เห็นผมบ่เยอะ เห็นผมบ่
เห็น
เห็นเบิดตัวบ่
เห็นแต่ จากนี่ลงมาทางทางเทิงบ่เห็นเออเห็นอยู่ เดี๋ยวไปอีกเบิ่งมอดน่ะ
เห็นบ่
ได้อยู่พอ
เห็นหัวบ่
เห็น
อ่า
มันกล่องเป็นเนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อีพีสอง <laughs> สองคลิป อีพีแล้วถือตัดเออ
ก็
เออ
ก็ตัดต่อเดี๋ยว
ผมเห็นว่าไหนมันโทษครับ ต้องโหลดแอปคือเจ้าว่าง
อืม เออ การการ
นะ
เดี๋ยวเอาการให้ ไม่ในกล่อง โอ้กล่องโตทั้งหัว
ครับ
เฮ้ย เอาเห็นอย่างนี้เนี่ย ถ่ายคลิปแม่ก็เอาแหละ เอาเรื่องหลายขั้นแท้
อืม
ผู้เดียวสามขั้นมันนี่ไหม
ครับ นี่ มาแน่ คำจัมโบ้นะครับเนี่ย ตัวใหญ่ อืม เออมือเป็นเลย
อยากมาเนาะ
ใช่ครับ โอ้แต่มันไป กินอยู่น้ำทงน้ำทาเนี่ยครับ
แม่นอยู่
เขาก็บรรยากาศแล้ว
อืม นั่งกินอยู่ตรงหน้าเลย
ครับ ถึงสู่ป่า
อืมแม่น
เอาบรรยากาศเช้าถึงมาไหม
เออขั้นขั้นปลาสูบสะขึ้นมาใหม่ๆน่ะเอามาเผาแบบนี้โอ้มันก็แซ่บเลยให้น้ำจิ้มไปกินมาเนี่ย
ครับ บรรยากาศเลย
อยู่บ้านเนาะ ตรงบ้านเฮาแล้ว ช่วงนี้แล้วเขาหาสู่ปลากัน
ครับเออหลังปีใหม่เนี่ย
เออ
ปีใหม่
ปีใหม่นี่แหล้ว
สงกรานต์
อืมเขาเกี่ยวอีเกี่ยวเขาแล้วจากนั้นเขาก็สูบปลา
แรม ห้ามตักกันเนาะ มาครับมา
มาเลยไหม มา
ข้างหลังบ้าน
ก็จะไทยให้เอาแล้วจ้ามาตัว